ทีนี้มาดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เรียกว่าอะไร ตรงนี้เรียกว่า channel นะครับ channel Mixer แต่ละตัวเนี่ย เวลาที่เขาพูดถึง Mixer เนี่ยเขาจะพูดถึง channel เป็นหลักว่า ตัวนี้กี่ channel นะครับ Mixer ตัวนี้กี่ channel 4 channel 2 channel 3 channel 8 channel 24 channel นะครับ แต่ว่าในศัพท์ทาง Sound Engineer ส่วนใหญ่เขาจะเรียกเป็น track track ก็คือ channel แหละนะครับ track 8 track 8 track 10 track 20 track 24 track ส่วนใหญ่มันจะเป็นเลขคู่2 track 4 track 8 track 6 track 6 track ก็มี 10 track 12 track 24 track หรือแบบ 48 track แบบโอ้คุมวงใหญ่เลยก็มีนะครับ อันนั้นเนี่ย เห็นไหมอย่างไอตัวซูมนี่มันก็เลยเขียนว่า Zoom Live Track แต่ว่าจริงๆมัน TRACK นะ แต่ว่าอันนี้เขาก็เหมือนกับตัดตัว C ไปเพื่อให้มันดูเด่น ก็จะเป็น Live Track แล้วก็ L8 8 ก็มาจาก 8 8 Channel หรือ 8 Track นะครับ ก็จะคุยกันแบบนี้นะถ้าบอกว่าหา Mixer 4 Track ก็เราไปหา Mixer ที่มันมี 4 Channel เพื่อที่จะคุมตรงนี้นะครับ อันนี้เรียกว่า Channel 1 2 3 4 5 6อ้าวแล้ว 7 8 ไปไหนล่ะ 7 8 ก็มีแบบนี้ แต่หัวมันไม่เหมือนกันไงใช่ไหมหัวแค่มันไม่เหมือนกันแค่นั้นเองไม่เป็นไรถ้าตามมันไม่เหมือนกันก็ไม่เป็นไร แล้วก็ตัวเนี้ยตัว track ที่7เนี่ยสามารถเป็น USB ได้ด้วย ก็หมายความว่าเอาสัญญาณจากคอมพิวเตอร์เข้ามา แทนที่จะใช้สัญญาณจากอนาล็อกไม่เป็นไร track ที่7เนี่ยเป็นดิจิตอลได้ด้วยดูดเข้ามา หรือ track ที่ 8 ก็สามารถที่จะเอาสัญญาณจาก USB ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นมือถือก็ได้นะ มันเลือกได้แล้วก็กดตรงเนี้ยตึกตึกตึกเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนไปเองนะครับ ส่วนฝั่งนี้ อันนี้เป็นฝั่ง Input ฝั่งนี้เป็นฝั่ง Output นะครับ Output เห็นไหม Master Out อันนี้ก็จะเป็นเอาไปต่อกับลำโพงข้างนอก สัญญาณพวกเครื่องเสียงแอมอะไร PA อะไรต่างๆเนี่ยออกไปเป็นอนาล็อกเพื่อที่จะไปขับ ออกลำโพงอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะ อันนี้ออกลำโพง อันนี้คือ output master ก็คือตัวใหญ่เลยนะครับ ทุกอย่างที่ออกจากตรงนี้มันจะไปผสมแล้วไปออกจากตรงนั้น อันนี้ก็เป็นหูฟังอยู่ในนี้เหมือนกัน เราเสียบตรงนี้หูฟังก็จะได้ยินเหมือนกับการต่อสองช่องนี้นะครับแต่ใช้หูฟังแค่นั้นเอง อันนี้ก็จะเป็นปรับระดับความดังของหูฟังว่ากี่มากน้อยนะ ส่วนตรงนี้จะไม่ได้เป็น Master จะเป็น Audio เหมือนกันนะครับ เป็น out เหมือนกัน แต่ว่ามันจะเป็นหูฟังแยกของแต่ละคน อย่างเช่นอ่ะพี่อ๋าวมีน้องสหชัยน้องวนิดา น้องเบนเนี่ยนั่งกัน4คนใช่ไหมครับ พี่อ๋าวก็เสียบของพี่อ๋าวอันนี้พี่อ๋าวใช้ฟังอันนี้พี่อ๋าวจะฟังเสียงทุกคนได้หมดเลย แต่ของน้องสหชัยคืออันนี้ ของน้องวนิดาอันนี้ของน้องเบนอันนี้ใช่ไหมครับ แล้วพี่อ๋าวก็บอกว่าอ่ะสหชัยฟังประมาณนี้นะ เสียงดังประมาณนี้ อันนี้เสียงดังประมาณนี้ เพราะว่าหูฟังอาจจะไม่ดีหูฟังไม่ดี อันนี้ประมาณนี้ อันนี้หูฟังแบบโอ้ sensitive มากก็อันนี้ก็ให้แต่ละคนฟัง แล้วก็ยังสามารถ mix ได้ว่าจะให้ น้องสาชัยได้ยินของเบนหรือเปล่า แบบว่าได้ยินเฉพาะพี่หาวคนเดียวก็ได้นะสองคนนี้สาชัยไม่ได้ก็ไปทำตรงนี้อันนี้มันต้องไปโปรแกรมนะแต่อันนี้ให้บอกไว้ก่อนเนี่ยมันไปเลื่อนได้ นะก็เท่ากับว่าไม่เป็นไรย้อนมาตรงนี้คือฝั่ง input นะครับตรงนี้คือฝั่ง output อันนี้คือ main อันนี้คืออย่างนี้เวลาเราเห็น Mixer เนี่ยมันก็ส่วนใหญ่ตรงนี้จะต้องมีแต่ตรงนี้อาจจะไม่มีก็ได้นะตรงนี้แต่ว่าส่วนใหญ่ตรงนี้จะมีนะครับก็อยู่ในรูปแบบหัวต่างๆกันไปหัวนี้เรียกว่า XLR ทีนี้ ตรงนี้มาดูนิดหนึ่งมันแปลกๆเฮ้ย มันแปลกๆหน้าตามันเป็นนี้แล้วมีรูตรงกลางอีกนะครับมีรูตรงกลางเนี่ยเห็นไหม6 track เนี่ยจะมีรูตรงกลาง มันคืออะไรจริงๆมันคือตัวรับ XLR นะมันคือตัวรับ XLR ก็เสียบเข้าไปเป็นอย่างนี้นี่คือตัวรับ XLR เสียบไปปุ๊บเข้าไปละเรียบร้อยแต่ นะครับแต่ นอกจากมันจะเป็น XLR ได้แล้วมันก็ยังเสียบ TS ได้ด้วยคือสัญญาณจะมาเป็น TS ก็ได้หัวแบบนี้ก็เสียบได้ นะครับ เขาเรียกว่าหัว combo คือ2อัน combo มาเลยมาแพ็คคู่เลยนะครับก็เป็น combo เสียบมาอย่างนี้ อันนี้ก็ได้นะโอเคนะเข้าใจแล้วนะครับว่าอันนี้2อันแต่บางอันบาง Mixer บางตัว มันจะมีแค่อย่างนี้อย่างนี้ อันนี้เสียบได้ แค่ XLR แบบนี้นะครับ TS เสียบไม่ได้เพราะไม่มีช่องให้เสียบ อันนี้ไม่ได้เป็น combo โอเค มาถึงตรงนี้มีใครอยากจะถามอะไรไหมครับ แค่ตรงนี้ก่อน มีไหม ไม่มีนะโอเคอย่างนั้นไปต่อนะครับไปต่อ วันนี้เยอะหน่อยนะบอกก่อนนะวันนี้เยอะหน่อยวันนี้จะเยอะหน่อย โอเค ทีนี้กลับลงมาข้างล่างนะครับ Mixer เนี่ยเวลาให้มองนะเวลาน้องๆมองเนี่ยหลักการของมันคือมองจากบนลงล่าง เวลาเช็ค sound เช็คจากบนลงล่าง อย่างเช่นอันนี้จะต่อไมโครโฟนใช่ไหม จะต่อไมโครโฟนตัวนี้นะ ก็เสียบอันนี้ลงไปที่ channel 1เหมือนก๊อกน้ำเลยสัญญาณมาแล้วนะครับสัญญาณมาแล้วเริ่มที่ตรงเนี้ยสัญญาณมาแล้วแต่เรายังไม่ได้เปิดให้เข้าไปที่ตัว Mixer นะเนี่ยสัญญาณมาแล้ว แล้วเราจะทำไงต่อ ต่อมานะครับสัญญาณมาแล้ว ปื๊ดกลับมาท่อน้ำอันนี้เป็นท่อน้ำประปาต่อมาละต่อมาถึงบ้านเราแล้วแต่เราจะต้องมาผ่านมิเตอร์หน้าบ้านก่อน มิเตอร์หน้าบ้านเนี่ยก็คือ gain ไอตัวที่หน้าบ้านน่ะถ้าเราไปหมุนใช่ไหมน้ำในบ้านเรามาดับหมดเลยใช่ไหม ไม่หยุดไหล ไอตัวมิเตอร์นั่นน่ะก็คือตรงนี้เขาเรียกว่า gain นะครับตัวนี้จะเป็นตัวที่จะเปิดสัญญาณว่าจะให้เข้ามากี่มากน้อย อันนี้คือสัญญาณเข้านะว่าจะเปิดให้เข้ากี่มากน้อย อย่างเช่นถ้าเกิดว่าพี่หามาอย่างนี้นะครับพี่หาเปิดเครื่องแล้วนะ ยังไม่เข้านะเสียงจะยังไม่เข้าตรงนี้เสียงจะยังไม่เข้ามาเพราะเราปิดวาล์วน้ำเราอยู่ยังไม่ให้มันเข้ามา
พี่หาวคะ
ถ้าเราจะให้มัน ครับ
หนูไม่เห็นหน้าจอพี่หาว
รอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะไม่เห็นหน้าจอ
เจอแล้วค่ะเจอแล้ว
เจอแล้วเนาะโอเคโอเคโอเคนะโอเค
เข้าแล้ว
อ่ะทีนี้ถ้าเรามาอย่างนี้นะครับเราก็จะไม่เห็นสัญญาณที่วิ่งเข้ามาตรงนี้นะครับยังไม่เห็นสัญญาณที่วิ่งเข้ามาเพราะว่าตัวนี้เราปิดมันไว้อยู่นะครับตัวนี้เราปิดมันไว้อยู่ ถ้าเราอยากให้มันเข้ามานะครับเราก็ต้องเปิดค่อยๆเปิดมันเข้ามา สัญญาณก็จะเข้ามานะครับตอนนี้เราต่อกับไมโครโฟนตัวนี้นะ ถ้าเราปิดตรงนี้ก็จะไม่มีสัญญาณเข้าพูดถูกไปไม่มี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 นี่แต่พอเราเปิดตรงนี้นะครับเปิดตรงนี้ สัญญาณก็จะเริ่มเข้ามา แล้วเราก็พูดไปเรื่อยๆสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับเห็นไหม มันจะขึ้น สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ตอนนี้เราจะเปิดมากเปิดน้อยสำคัญที่ตรงนี้เลยนะครับตัวนี้สำคัญมากบอกก่อนนะครับตัวเกณฑ์นี่สำคัญมาก ถ้าเราเปิดมากสัญญาณก็จะเอามาใช้งานได้มาก สัญญาณก็จะเอามาใช้งานได้มากเรื่องระดับความดังนี้นะ เหมือนกับ วาล์วน้ำหน้าบ้านถ้าเราเปิดตัวนี้นะครับวาล์วน้ำ ก็จะน้ำก็จะไหลเข้าบ้านเราแรงมากเลย ส่วนอันนี้จะเป็นก๊อกที่อยู่ในห้องน้ำเรา ถ้าเราเปิดขึ้นมา ก๊อกเปิดแรงเปิดค่อยอันนี้คือก๊อกน้ำ อันนี้คือวาล์วน้ำแต่วาล์วน้ำเนี่ยถ้าเปิดมากไปท่อจะแตก ท่อจะแตกวาล์วน้ำเนี่ยเปิดมากไปท่อจะแตก เวลาพูดเนี่ยจะมีเสียงแผดขึ้นมาเดี๋ยวน้องๆลองฟังตรงนี้นะแป๊บนึง เช็คเช็คเช็คตอนนี้ได้ยินเสียงพี่หาวไหมครับ ได้ยินไหม ได้ยินนะโอเคตอนนี้เป็นเสียง Zoom L8 นะ จากไมโครโฟนตัว Shure ตัวนี้นะ ทีนี้เวลาที่เปิด gain เนี่ยนะครับเวลาที่เปิด gain ถ้าหมุนไปอย่างนี้ เช็คเช็คเช็คครับ เปิดไปเรื่อยๆก่อนเปิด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 ไปเปิดไป เปิดไปเปิดแล้วเราก็เช็คดูนะครับตรงนี้จริงๆปิดก็ได้นะตรงนี้จริงๆปิดก่อนก็ได้แต่พี่หาวกลัวน้องๆไม่ได้ยินเสียงพี่หาวก็เลยเปิดเอาไว้ เราก็เปิดไปเรื่อยเราก็พูดไป one two check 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 one two check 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 ถ้าเราเปิดมากเกินไปเห็นไหมมันจะเป็นจุดแดง check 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 สวัสดีครับแล้วน้องๆก็จะได้ยินเสียงพี่หาวแตกๆตอนนี้ท่อประปาในบ้านพี่หาวแตกเรียบร้อยแล้วนะครับเสียงมันก็จะแตก กระจัดกระจายไปหมดเลยนะ เพราะฉะนั้นเวลาที่จะเปิดไมค์เนี่ยก็จะต้องเช็คดูเปิดเกณฑ์เนี่ยจะต้องเช็คดูว่าเวลาที่เราพูดแล้วเนี่ยด้วยน้ำเสียงปกติธรรมดาทั่วไป ใช้งานทั่วไปร้องเพลงอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ระยะห่างของไมค์เนี่ยประมาณเนี้ย gain เราควรจะเปิดที่เท่าไหร่ ไม่มีอะไรตายตัวนะครับ มากน้อย เราต้องมาเช็คเอาไมค์แต่ละตัวอาจจะเปิด gain ไม่เท่ากัน อันนี้เราก็เปิดเช็ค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  ยังไม่แดง เช็ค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 โอ้ยังไม่แดงอีกแต่พอนี่เช็ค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 แดงละเกินไปละเอาประมาณนี้ก็พอ นะครับ ประมาณนี้ก็เหลือเฟือละนะครับเช็ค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  นะ ทีนี้ตรงนี้ก็จะเป็นตัวที่ ไหลลงมาแล้วนะ1 2 3นะครับ1 2 3ตอนนี้ตัวนี้จะเป็นก๊อกน้ำของเรา เราจะให้มันดังมันค่อยจะให้มันแรงเอาแค่นี้ เช็ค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 ถ้าเปิดมากๆก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าก๊อกก็จะแตก ก๊อกก็จะแตกเหมือนกัน แต่ว่าจริงๆอ่ะในบ้านท่อใหญ่เราไม่แตกละแต่ว่าก๊อกนะเรามันเล็กเนาะมันก็จะแตกแล้วก็ลดลงมา เวลาพูดก็ประมาณนี้ เช็ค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 ไม่ต้องให้มันแบบเหลืองเหลืองก็เสียวๆแล้วนะเช็คเช็คเช็คเนี่ยเหลืองเหลืองเนี่ยเสียวๆกันไปอ่ะเช็ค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 ประมาณนี้โอเคละ ตอนนี้เราก็จะได้สิ่งที่พอดีนะครับ สิ่งที่พอดีจากตรงนี้1 1 2 3 gain คือวาล์วน้ำ นี่คือก๊อกน้ำนะครับ ปรับ gain ให้ได้ก่อน อย่าให้มัน peak อย่าให้มัน peak ไม่งั้นท่อแตกท่อใหญ่แตก อันนี้ค่อยมาเลื่อนเอาทีหลังก๊อกน้ำเรามาเปิดเอาทีหลังจะดังจะค่อยจะผสมกีตาร์อะไรก็ว่าไป ทีนี้ channel 2ก็เหมือนกันก็ทำเหมือนกันเลยครับทำเหมือนกันเลย เอาไมค์มาต่อไมค์แต่ละตัวอาจจะไม่เท่ากันก็ได้ แล้วก็มาปรับ gain ให้ไม่เท่ากัน แล้วแต่นะครับ แล้วก็ พอจะใช้งานก็ผสม ผสม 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 ผสมไปอย่างนี้ เข้าใจแล้วนะ ทีนี้ มันก็มีอีกนะ มันก็ไม่หมดหรอก ไมค์ตัวนี้มันเป็นไมค์แบบ dynamic มันไม่ต้องการไฟเลี้ยงจำได้ไหมไม่ต้องการไฟเลี้ยง แต่ไมค์บางตัวต้องการไฟเลี้ยง เป็นไมค์คอนเดนเซอร์ พวก Mixer เนี่ยจะมีจ่ายไฟได้ ตัวนี้มันเป็นจ่ายไฟ 48 โวลต์เรากดตรงนี้ปุ้งเข้าไป นะครับ ถ้ามันไมค์ไม่ดังเอ้ยไมค์นี่มันคอนเดนเซอร์เปล่าวะ ถ้าคอนเดนเซอร์เราก็จ่ายไฟให้ แล้วมันก็จะจ่ายไฟไปที่ไมค์เสียงก็จะดังขึ้น นั่นคือหลักการแต่ตัวนี้มัน auto นะ ตัวไหนเป็นไมค์คอนเดนเซอร์ไมค์ dynamic มันเลือกให้เอง เราจ่ายไป ถ้าเป็น dynamic มันก็ไม่จ่าย ถ้าเป็นคอนเดนเซอร์มันก็จ่ายให้ แต่ให้เรากดอย่างน้อยต้องกดตรงนี้ก่อน เพื่อที่เขาเรียกว่าตัวนี้เรียกว่า phantom นะครับ 48 โวลต์ phantom โอ้ 1 2 3 4 5 6 นะ และ 2 อันนี้ล่ะ 2 อันนี้ไม่มี gain ครับ ทำไมมันไม่มี gain เพราะว่าเขาไม่ได้ให้ความสำคัญอะไรกับ gain นะ มันเหมือนกับว่าอ่ะอันนี้มันไม่ได้วิ่งมาอะไรมากมาย เขา จำกัดให้ เพราะฉะนั้นเราจะไปต่อไมค์กับตรงนี้ไม่ได้นะ เราจะไม่ต่อไมค์กับตรงนี้ ตรงนี้มันจะต่อพวกอุปกรณ์พวกกีตาร์คีย์บอร์ดหรืออะไรอย่างเงี้ยนะครับ จะต่อพวกนั้น เพราะว่าตัวไลน์กับตรงนี้มันกับไมค์ไม่เหมือนกัน เวลาที่เราจะต่อเนี่ยเราต้องดูว่าหัวเนี่ยมันเป็นอะไร อย่างหัวตรงนี้มันจะแจ้งเลยเป็นไมค์กับไลน์ได้2อย่าง ได้2อย่างไมค์กับไลน์แต่ตัวนี้ไม่มีไมค์ได้แค่ line line ก็คือพวกอุปกรณ์ พวกกีตาร์เบส คีย์บอร์ดหรืออะไรพวกนี้ต่อผ่านทางนี้นะครับ แต่จะเอากีตาร์ต่อนี้ได้เหมือนกัน เพราะมันก็เขียนไมค์กับไลน์แต่จะเอาไมค์ต่อนี้ได้ไหมไม่ได้ นะครับ ไม่ได้ห้ามเด็ดขาดนะครับ เดี๋ยวมันสัญญาณมันจะโอ้ลั่นเลยล่ะนะครับลั่นเลย เพราะมันไม่มี gain คอยคุม มันจะวิ่งเข้าไปเลยนะครับ ตัว USB พวกนี้ก็จะถือว่าเป็น line เป็น track แล้วเราก็มาผสมเอาทีหลังเหมือนกัน โอเคมาถึงตรงนี้มีใครอยากถามอะไรไหมครับ ตอนนี้เราปรับ Mixer ได้แล้วนะ ถ้าเทียบแล้วว่าเราปรับ Mixer ได้ไหม ปรับได้เลยนะครับ ง่ายมากเลย ปรับ Mixer แบบไปเจอ Mixer ไหนก็ปรับได้ละ หลักการมันมีแค่นี้เอง แต่เดี๋ยวมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยอีก เดี๋ยวจะแนะนำอีกนิดนึงแล้วเดี๋ยวพอละ เดี๋ยวพี่เอาจะหยุดไปแค่นี้ เดี๋ยวจะเยอะไป มีใครอยากถามอะไรไหมครับ
ลายที่เป็นเสียงที่พี่หาวบอกว่าเราเสียบกีตาร์เข้าอะค่ะ
ครับ
มันไม่มีปรับ gain เรา มาปรับอีตรงที่เป็นที่บอกว่าเป็นก๊อกน้ำ ดังเบาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ เรามาปรับตรงนี้แทน
ค่ะ
ก็ตัวกีตาร์เนี่ยมันก็จะมี volume ของมันเห็นไหม บนกีตาร์ไฟฟ้ามันจะมี volume ของมัน เราไปปรับบน volume มันก็ได้ ไปปรับบน volume มันนะตรงนั้นก็ได้
ค่ะ
หรือ เราอาจจะเอากีตาร์ไปต่อ amp ก่อนตัว amp ก็จะมี volume เหมือนกัน เราก็ไปปรับ volume บน amp ได้ เหมือนกัน แล้วก็เข้ามาแทนที่จะมา ปรับจากตรงนี้เราตรงนี้ก็แค่ fade เข้า fade ออกแค่นั้นเอง แต่ตรงนี้เราก็ต้องเช็คนะ เวลาพูดก็ต้องเช็คเหมือนกันว่ามัน peak หรือเปล่า เอ้ยไม่ต้องโทษทีครับ เราต้องมาเช็คตรงนี้ว่ามัน peak หรือเปล่าตรงนี้ ตรงเส้นตรงนี้ว่ามันแรงไปดังไปหรือเปล่า นะครับ ตัวลาย โอเค
ค่ะขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับ มีใครถามอะไรเดี๋ยวพี่เอาต่อให้ดูเลยก็ได้ ตอนนี้พี่เอาต่อกีตาร์นะ แต่ว่าพี่เอายังไม่ได้ fade อันนี้ขึ้นไปนะ เนี่ย fader เดี๋ยวต้องติ๊กเงี้ย ตึ๊กเป็นลายละ อ๋อ ของพี่เอามันกีตาร์ตัวนี้มันไม่ได้ มันต้องกีตาร์อีกตัวหนึ่งเดี๋ยวโทษที ตัวนี้มันไม่มี มันเป็น passive ให้มันเป็น active จาก A พี่เอาทำอะไรผิดหรือเปล่า ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงกีตาร์พี่หาวไหม
ได้ยินค่ะ
ได้ยินครับ
ได้ยินใช่ไหมโอเค อันนี้พี่หาวไม่แน่ใจว่าทำไมพี่หาวต่อลายนี้แล้วมันไม่เข้าไม่แน่ใจนะครับอาจจะกีตาร์พี่หาวไม่ใช่เป็นกีตาร์ไฟฟ้าก็ได้
ได้ยินค่ะ
มันเลยไม่มีสัญญาณเป็นกีตาร์โปร่งแล้วก็เสียบสาย พี่หาวเลยต้องมาใช้ channel นี้ แทนนะครับตัวลายตัวนี้พี่หาวไม่แน่ใจว่าทำไมมันไม่หรือสัญญาณมันแรงไม่พอก็ได้นะครับก็ไม่เป็นไรเราก็มาใช้ลายพวกเนี้ยแทน อยากให้กีตาร์ดังค่อยก็ไปปรับ gain ก่อน ลองดีดดีดดีด กีตาร์แค่นี้มันยังดังเลยมันแตกเราแค่นี้พอแล้วเราก็มา fade อันนี้อยากให้กีตาร์ดัง กีตาร์เบาก็เสียง เวลาจะถอดอุปกรณ์นะครับจะต้อง fade อันนี้ลงมาก่อนปุ๊บลงมาก่อนนะแล้วค่อยถอดไม่งั้นมันจะมีเสียงปุ๊บปักปัก คนตกใจหมด โอเค ยังพอจะรับเนื้อหาได้อีกไหมครับถามน้องๆก่อน ยังไหวไหม
ได้ครับ
ได้อีกนิดนึงนะ
ค่ะ
งั้นพี่เอาขออีกสัก อีกนิดนึงอีกสัก10 นาทีนะครับขอแล้วกันจะได้ไม่ค้างนะ ทีนี้มาถึงตรงนี้ก่อนmy line my line my line แต่ในนี้พี่เอาติดไปก่อนว่าทำไมไม่ขึ้นก็ได้ไม่รู้มันเป็นอะไรนะถ้าเราจะเอาเสียงจากคอมพิวเตอร์มาเราก็กดให้มันเป็นคอม USB ตรงนี้นะครับโอเค ทีนี้กลับมาที่ตรง fader ตรงนี้นิดหนึ่งนะครับตรง track นะครับ มันจะมีอะไรแปลกๆในรายละเอียดมันอย่างเช่น high C คืออะไร high C 48 โวลต์นี่เรารู้แล้วนะ ถ้าใช้ไมค์คอนเดนเซอร์ก็กดตรงนี้ High C คืออะไร High C เนี่ยนะครับ มันจะเป็นเหมือนกับ High Impedance คือเป็นความต้านทานสูง อุปกรณ์ที่มีความต้านทานสูงๆเนี่ย เวลาที่ถ้าเราไม่ใช้ High C ไม่กดอันนี้ลงไปนะ ไม่กดอันนี้ลงไปเนี่ย เสียงมันจะมาไม่เต็ม อย่างเช่นกีตาร์ก็จะไม่มีความฟุ้งฟิ้ง มีปลายเสียงสวยๆอะไรเงี้ยไม่มี มันจะทึบๆอับๆ ถ้าเรารู้สึกว่ามันทึบอับอย่างเงี้ยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นกับอุปกรณ์นะ อุปกรณ์พวกกีตาร์พวกอะไรเงี้ย ให้เรากด High C แค่นั้นเอง มันก็จะได้เสียงที่เปล่งประกาย สวยงามนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้คือ High C ตรงนี้ ถ้าแล้วลบ26 dB ล่ะ คืออะไร ลบ26 dB นี่คือเอาไว้ต่อกับแบบพวกไมค์ที่มันไวมากๆ อุปกรณ์ที่มันไวมากๆ เสียงดังมากๆ สัญญาณมาแรงมากๆ ให้กดลบ26 dB เพื่อลดสัญญาณมันลงมาก่อน ลดมันลงมาก่อน แล้วก็ค่อยเข้าเกณฑ์ทีหลัง เหมือนกับโอ้เราไปต่อกับท่อน้ำหลักที่มันแรง ความดันสูงมากเลย เราลดลงกดตรงนี้นะครับ ก็มีหลายอุปกรณ์ที่มันเป็นอุปกรณ์แบบนี้ก็ไปดูเอานะครับ มันก็จะมีหลากหลายอุปกรณ์ แต่ส่วนใหญ่ก็ไม่ได้กดหรอกไอ้26 dB เนี่ยประมาณนี้ แต่ High C เนี่ยมักจะใช้บ่อยกับอุปกรณ์อย่างเช่นกีตาร์เบสอะไรพวกเนี้ย เราจะใช้2 channel นี้เป็นหลัก แต่ละ Mixer ก็ไม่เหมือนกัน บางทีก็มี High C ทั้งหมดเลย บางทีก็มี High C ทั้งหมดเลย ไอ้ลบ26ก็ไม่มีก็ไปเลือกเอา แต่ตัวนี้มันจะมีลบ26เพื่อที่แบบว่าบางอุปกรณ์ที่เราต่อมาแล้วมันแรงเกินไปก็ลบไปนะครับ ส่วน select นี้เลื่อนลงมานะ select อันนี้เราจะปรุงเสียง ถ้าเรา select กดตรงนี้ select จึ้งนะครับ เห็นไหมตัวนี้มันจะทำงานทันทีเลย ตัวนี้คืออะไร ตัวนี้คือ EQ Mixer ไม่ได้ทุกตัวที่มี EQ นะครับ บางตัวจะมี EQ บางตัวจะมี EQ บางตัวก็ไม่มี บางตัว EQ จะอยู่ใต้ gain เลย เป็นปุ่มๆหมุนๆ1 2 3มีให้หมุนเลย ให้เลือกเลย แต่ตัวนี้ไม่ต้องไอ้ตัวนี้ไม่ใช่ ตัวนี้จะต้องกด select ก็เป็นการออกแบบเพื่อให้มันไม่เปลืองเนื้อที่นะก็กด select เราจะปรับ EQ ของ channel ไหน เราก็มาปรับตรงนี้ EQ คืออะไร EQ คืออะไร EQ เอานี้ลงก่อนนะครับสองอันนี้ลงก่อนนะ EQ คืออะไร EQ เนี่ยก็คือย่านความถี่ ตอนนี้มันมีอยู่ 3 ย่านความถี่ที่ปรับได้ ก็คือ low mid high low ก็คือเสียงเบสพี่เอาอันนี้ลงมาก่อนนะ low เนี่ยเวลาที่เราพูดไปมันก็จะสวัสดีครับ สวัสดีครับ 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 เห็นไหมสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีโอ้เสียงมันจะหนาขึ้น เสียงมันจะหนาขึ้น ถ้า mid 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 ก็จะเป็นเสียงแบบเสียงกลางๆ เสียงพูดอ่ะ สวัสดีครับ อยากให้เสียงพูดคมชัด ส่วนใหญ่จะมาปรับที่ mid mid middle นะครับ middle ความถี่ช่วงกลางๆ มนุษย์เราเวลาพูดความถี่มันจะอยู่ในช่วงนี้นะอยากให้เสียงพูดพุ่งออกมาก็พูดนี้ แต่ตอนนี้อย่าลืมนะว่าเราปรับที่ channel 1 อยู่ เพราะว่า select เราอยู่ตรงนี้นะครับ ส่วนเสียงแหลมก็แล้วแต่นะครับ ก็แล้วแต่ ก็เนี่ย ก็เวลาปรับใช้หูฟัง เราต้องต่อหูฟังตรงนี้ แล้วก็ฟัง เช็ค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  one two one two เช็คมากน้อยก็ว่าไป นะครับแต่ละ channel ถ้าพออันนี้ปุ๊บเราจะมาปรับ channel นี้เราก็กด select อันนี้อันนี้ก็จะเปลี่ยนไป อันนี้ก็จะเปลี่ยนไปเห็นไหมแต่ละ channel มันก็ไม่เหมือนกัน นะประมาณนี้ เดี๋ยวพี่เอาขอสลับหูฟังตรงนี้มาฟังกับ Mixer จะได้ฟังไปกับน้องๆ เช็คเช็ค เช็ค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 เนี่ยเสียง up เลยเช็คเช็คเช็คนี่ปลายเสียงเข้ามาละ โอเคอันนี้ก็คือ EQ นะครับ EQ เวลาปรับเนี่ยก็ปรับตามเราต้องฟังนะเราต้องฟังให้เป็นว่าอันนี้กี่มากน้อยเสียงแต่ละคนไม่เหมือนกันใช้ไมโครโฟนคนละตัวก็มาค่อยๆปรับไล่ๆๆๆเอาครับส่วนอันนี้คือ pan ซ้ายขวาอยากให้ channel นี้ออก ทางด้านซ้ายเราก็ ปรับไปทางด้านนี้หูถ้าเราใส่หูฟังเนี่ยมันจะได้ยินแค่ทางด้านซ้าย ถ้าเราปรับไปทางด้านขวา channel นี้ก็จะ ไม่สำหรับว่าแบบว่าเราอยากจะจัดมิติให้กับวง เวลาที่มันออกเครื่องเสียงว่ากีตาร์นะ วิ่งไปทางขวายืนอยู่ทางขวา เสียงร้องอยู่ตรงกลางเสียงเบสอยู่ทางซ้ายเนี่ยเราก็ปรับตรงนี้ได้ก็ค่อยๆมา select แล้วก็หมุนไปนะ อ่ะ อีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่งอัน นอกจาก EQ แล้วเนี่ยไอ้เครื่องเนี้ยมันยังทำเอฟเฟกต์ได้บางตัวทำไม่ได้นะครับแต่ตัวนี้ทำได้ เอฟเฟกต์เป็นยังไงอย่างเช่นฟังนะ เดี๋ยวจะเลื่อนเอฟเฟกต์ขึ้นมาก่อนเนี่ยเดี๋ยวจะปรับเอฟเฟกต์นะขึ้นไป จุดๆๆแล้วก็เลื่อนเอฟเฟกต์เข้า สวัสดีครับได้ยินไหม สวัสดีครับ เป็นมัคคทายกสวัสดีครับ แล้วเราก็มาเลือกว่าเอฟเฟกต์ของเราจะเป็นอะไรอย่างเช่น สวัสดีครับ เหมือนอยู่ในถ้ำเลย สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีญาติโยมอะไรเงี้ย นะ
อันนี้ก็ delay ก็
อันนี้ก็
delay ก็ delay ก็ delay ก็ delay
อันนี้คอรัสนะครับเสียงคู่กันนะครับเสียงคู่กัน vocal เสียงร้องเพลงถ้าเราชอบนะครับ vocal สองอันนี้ก็จะเป็นเสียงร้อง เพลงนะครับบางทีฟังแล้วมัน delay แต่พี่หาชอบใช้ plate นะครับ plate แล้วก็ปรับความแรงของเสียงได้ว่าจะให้มัน plate มาก plate น้อย อันนี้ก็มาเลื่อนเอาตรงนี้นะครับบางทีเวลาเราพูดเราไม่อยากให้มีเอฟเฟกต์เรากดตรงนี้ปุ๊บตอนนี้เราก็จะกลับมาเสียงธรรมดาพอจะร้องเพลงเราก็กดตรงนี้ปุ๊บก็เสียงพูดครับเสียงเอฟเฟกต์กลับมาเนี่ยกดตรงนี้ได้นะครับ สุดท้ายเอาแค่นี้ก่อนนะ เดี๋ยวเอา mute เนี่ย mute ที่จะปิดเสียงชั่วคราวได้สำหรับแต่ละ channel กดตรงนี้นะ สุดท้ายตรงนี้ครับ ตรงนี้คือเสียงรวม ที่จะให้ออกว่าดังค่อยมากกี่มากน้อย นะ เราปรับตรงนี้แล้วนะเสียงจะยังไม่ออกจนกว่าเราจะ เสียงมันถึงจะออก อันนี้คือ เหมือนกับปรับ ตอนนี้เราปรับถึงแต่ละคนเรียบร้อยแล้วเราจะให้ออกสัญญาณเราก็ อืดขึ้นมา มันก็จะไปออกไอเนี่ยพวกเนี้ยกับหูฟัง ไปต่อเครื่องเสียงอะไรก็แล้วแต่ก็จะอยู่ที่ตรงนี้ บางทีเขาจะเห็นว่าเฮ้ยตอนนี้ดับก่อนตำรวจมา หยุดเต้นก่อนนะครับ อย่างเงี้ย ก็ โอเค ก็ประมาณนี้ พอจะเข้าใจไหม โอเค โอเคครับได้ละ เป็นไงบ้างอยากจะถามอะไรไหมครับ
พี่หาวคะอยากถามค่ะ
ได้เลย น้องอมรรัตน์
พอดี ลูกค้าอยากลูกค้าเขาอยากทราบว่า ไมค์คอนเดนเซอร์ที่ จะเอาไปร้องเพลงกับมือถืออะค่ะไม่มี Mixer อะไรนะคะพี่หาว
ครับ
ต้องทำแบบไหนอะคะ
มือถือของไอ ของ
Android ค่ะ
Android ใช่ไหมครับ
Android มีแจ็ค3.5ค่ะ
มีแจ็ค 3.5 แล้วต้องการเอาไมค์คอนเดนเซอร์ไปต่อใช่ไหม
ใช่ใช่
โอเค ไมค์คอนเดนเซอร์เนี่ยมันจะมีทั้งแบบที่มันเป็น USB ไมค์ กับเป็น อนาล็อกใช่ไหมครับ ทีนี้ถ้ามันเป็นแจ็ค
ค่ะ
3.5 เนี่ยเราก็สามารถต่อไมค์คอนเดนเซอร์เข้ากับมือถือโดยตรงก็ได้นะครับต่อมาก็เอาให้แปลงจากไอ้สมมติว่าไมค์คอนเดนเซอร์มันเป็นหัว XLR ก็หาตัวแปลงจาก XLR ไปเสียบ กับมือถือก็ได้นะครับแต่ให้ง่ายกว่านั้นนะครับ ให้หาไมค์คอนเดนเซอร์ที่มันต่อกับ USB C ของ Android ได้โดยตรง ซึ่งในท้องตลาดก็มีหลายตัวแต่ว่าพี่หาไม่แน่อย่างของ Shure ก็มีของ Shure นะครับของ Shure ก็มีสามารถต่อได้เลยเสียบกับ USB-C ตรงเข้า Android ได้เลย แต่ ที่ร้านพี่หาไม่แน่ใจว่าของ Saramonic มีหรือเปล่าลองเช็คดูนิดนึงลองถามคุณใหญ่ก็ได้ว่า ตัวไหนของ Saramonic ที่ต่อกับ Android ได้โดยตรง นะครับมันก็จะเป็น USB ใหม่ที่ต่อกับ
ค่ะ
Android ได้โดยตรงนะแต่ละรุ่นมันจะไม่เหมือนกันแต่พวกถ้าของ
ค่ะ
Apple มันจะมีเยอะถ้าของ iPhone มันจะมีเยอะมากเลยบางอันมาเป็นหัว Lightning เลย นะครับ
ค่ะพี่ขอบคุณค่ะ
พี่ถามครับขออนุญาตถามครับ
ได้ครับยินดี
ก็คือตัวปรับ EQ เมื่อสักครู่นี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราปรับตัวที่หนึ่งไปแล้ว
ครับ
แล้วเราปรับทางตัวที่สอง ตัวที่หนึ่งจะโดนตัดสัญญาณออกอัตโนมัติใช่ไหมครับ สัญญาณการปรับ EQ อะครับ
ใช่ก็คือมันจะค่อยๆปรับทีละ
ที่
channel ใช่ไหมแต่สุดท้ายเนี่ยมันจะมารวมกันนะตัวที่หนึ่งสมมุติว่าพี่หาปรับที่ frequency เสียงสูงไว้ที่7สมมติว่าเสียงแหลมไว้ที่7 treble ไว้ที่7นะครับตัวที่2เนี่ยปรับเสียงแหลมไว้ที่5 มันก็จะตอนปรับเนี่ยมันก็จะแยกกันปรับ แต่พอตอนที่จะเอาใช้งานจริงๆอ่ะ เวลาที่เรา fade อันนี้ขึ้นไปอ่ะตัวนี้ก็จะยังเป็น5ตัวนี้เอ้ยตัวนี้ก็เป็น5ตัวนี้เป็น7ตัวนี้เป็น5มันจะแยกกัน เพราะว่าตัวนี้มันเนี่ยอย่างเงี้ยดูนะ ปุ้งเห็นไหม ดูที่ EQ ดิมันไม่เหมือนกัน เนี่ยอันเนี้ย แต่ถ้าเกิดว่าเป็น Mixer ที่รุ่นใหญ่ๆนะครับรุ่นใหญ่ๆ EQ มันจะมาวางตรงนี้เลย เวลาปรับก็ปรับแยกกัน แต่อันนี้คือมันปรับแยกกันแหละ แต่ว่ามันไปรวมกันในดิจิตอลมาแล้วก็ รู้กันว่าอันนี้ EQ ต้องในนี้ อันนี้ EQ ชุดที่2 EQ ชุดที่3ชุดที่4แยกกัน นะครับ โอเค มีถามอะไรอีกไหมครับ สนุกนะเรื่องเสียงอ่ะพี่อ๋าวชอบมากเลย เรื่องเสียงนี้สนุกกว่า ถ่ายภาพด้วยซ้ำเพราะมันมีอะไรให้เล่นเยอะมากเลย โอเค ถ้าไม่มีอะไรก็ประมาณนี้นะ แล้วเดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพี่อาจจะมาคุยตัว Mixer ของไอ้ Zoom L8 กับ Rodecaster ที่มันอัปเกรดใหม่นะครับ ว่าเป็นยังไงก็ ง่ายกว่านี้เยอะ พี่อ๋าวสอนเรื่องยากก่อน เพื่อที่จะให้มีพื้นฐาน เดี๋ยวพอไปปรับไปพวกเนี้ยโอ้ย ขนมเลยง่ายนะครับ แล้วก็ น่าจะตรงใจกับลูกค้าหลายคนที่เอาไปทำพอดแคสต์เอาไปอัดเสียงเอาไปอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ตัวนี้มันยุ่งยากไปนิดนึงนะครับ ยุ่งยากไปนิดนึง แต่ถ้าใครจะเอาไปร้องเพลงในคลับคงคลับเฮาส์พี่อ๋าวแนะนำ L8 นะ เสียงดีกว่า